I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ช็อกข่าวร้ายเมสันเมาท์นะครับกำลังเอ็นเอียงกับการย้ายไปค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าหากเขาย้ายออกจากเชลซี เดวิดออสตินนะครับสายข่าววงในที่มีความน่าเชื่อถือจากเดอะแอตแลนติกก็ได้ออกมาให้ข่าวล่าสุดเกี่ยวกับดีลการย้ายทีมของเมสันเมาท์สตาร์กองกลางของทีมชาติอังกฤษและของสโมสรเชลซีที่ดูเหมือนว่าณตอนนี้ทางด้านของเมสันเมาท์ที่ตกเป็นข่าวและตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนานนั้นกำลังมีความคิดที่จะเอ็นเอียงไปอยู่กับทางด้านของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเหตุผลสำคัญนั้นก็คือการที่ทีมปีศาจแดงนั้นกำลังจะได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านั่นเองนั่นเพราะที่ผ่านมานั้นทางด้านของเมสันเมาท์นั้นก็ได้ออกมายืนยันความชัดเจนไปแล้วครั้งหนึ่งว่าหากเป็นการย้ายทีมเกิดขึ้นตัวของคนนั้นก็ต้องการย้ายไปร่วมทีมที่ได้ไปเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากกว่าแน่นอนสโมสรลิเวอร์พูลนั้นไม่สามารถตอบรับความต้องการในข้อนี้ของเขาได้ โดยณตอนนี้มีสโมสรดังในยุโรปถึง4สโมสรด้วยกันนะครับที่กำลังให้ความสนใจในตัวของเมสันเมาท์นั่นก็คืออาร์เซนอล บาเยิร์นมิวนิก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่ขึ้นนำในดีลนี้มาโดยตลอดและแสดงความชัดเจนว่าอยากจะได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมตั้งแต่เมื่อช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่สำหรับตอนนี้ดูเหมือนว่าบางสิ่งบางอย่างที่เคยแน่นอนสำหรับลิเวอร์พูลนั้นอาจจะไม่แน่นอนอีกต่อไปแล้วและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังกลายเป็นทีมที่มาแรงสำหรับดีลนี้โดยล่าสุดทางด้านของเดวิดออสตินก็ได้ออกมาเขียนเรื่องนี้ผ่านทางคอลัมน์ส่วนตัวของเขาบน The Atlantic สื่อที่มีความน่าเชื่อถือมากของเกาะอังกฤษและเป็นข่าวดังเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาโดยกล่าวว่าดูเหมือนว่าณตอนนี้ทางด้านของเมสันเมาท์นั้นกำลังเอ็นเอียงไปที่การย้ายไปค้าแข่งกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชื่อได้ว่าทั้งสองสโมสรนั้นกำลังมีการนัดเจรจากันเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แม้ว่าลิเวอร์พูลนั้นจะเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะรายนี้เมื่ออย่างยาวนานแต่ก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าทีมของหงส์แดงจะประสบความสำเร็จในเดี๋ยวนี้นั่นเพราะว่าคุณสมบัติของลิเวอร์พูลนั้นยังไม่เพียงพอและไม่ตรงกับความต้องการของเมสันเมาท์นั่นเองโดยเมื่อวานนี้นะครับก็มีข่าวว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนะครับเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน55ล้านปอนด์ให้กับทางด้านเชลซีพิจารณาในเร็วๆนี้โดยทางทีมปีศาจแดงก็มองว่าเงินค่าตัวจำนวน55ล้านปอนด์นั้นถือได้ว่าเป็นค่าตัวที่เหมาะสมนะครับนั่นเพราะณตอนนี้เมสันเมาท์เหลือสัญญาอยู่กับทางเชลซีอีกเพียงแค่12เดือนเท่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นทางด้านของสโมสรเชลซีก็ได้มายืนยันว่าทีมของพวกเขานั้นได้ประเมินค่าตัวของเมสันเมาท์เอาไว้ที่ประมาณ85ล้านปอนด์ดังนั้นค่าตัวจำนวน55ล้านปอนด์ที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังยื่นเข้าไปนั้นอาจจะไม่รับการพิจารณาและถูกปัดทิ้งไปดังนั้นต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่ามหากาพย์การย้ายทีมของเมสันเมาท์จะจบลงในรูปแบบไหนนะครับและจะเป็นสโมสรไหนที่ประสบความสำเร็จในดีลนี้กันนะฮะ ลิเวอร์พูลหวนกลับมาให้ความสนใจในตัวของโรมิโอลาเวียอีกครั้งหลังจากดีลของเมสันเมาท์นั้นอาจจะเป็นไปไม่ได้ ทั้งสโมสรลิเวอร์พูลกับทีมดังในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าทีมของพวกเขานั้นได้หวนกลับมาให้ความสนใจในตัวของโรมิโอลาเวียกองกลางดาวรุ่งพรสวรรค์สูงในวัย 19 ปีรายนี้อีกครั้งแล้วเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าเป้าหมายหลักที่ลิเวอร์พูลกำลังต้องการตัวอย่างเมสันเมาท์นั้นกำลังตกเป็นข่าวเตรียมที่จะย้ายไปค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเร็วๆนี้ โดยล่าสุดนะครับทางด้านของนิวจอห์นสายข่าวที่มีความน่าเชื่อถือชื่อดังจากโกดคอมก็ได้ออกมารายงานว่าในตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้กลับมารื้อฟื้นความสนใจในตัวของโรมิโอลาเวียขึ้นมาใหม่อีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่มีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาว่ากองกลางรายนี้จะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทางเซาท์แฮมป์ตันกำลังเตรียมที่จะปล่อยตัวออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เนื่องจากเซาท์แฮมป์ตันนั้นได้ร่วงตกชั้นไปเล่นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้าและจำเป็นจะต้องปรับโครงสร้างทางด้านการเงินของสโมสรแบบเร่งด่วนเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของทีมที่จะต้องไปเล่นในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้า โดยโรมิโอลาเวียนั้นก็มีเงื่อนไขในการซื้อคืนที่ถูกระบุเอาไว้ในสัญญาในฤดูกาลหน้ากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อดีตต้นสังกัดเก่าของเขาดังนั้นทางเซาท์แฮมป์ตันจึงมีความจำเป็นที่ต้องขายลามิโอลาเวียออกจากทีมในทันทีในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพื่อที่ทีมของพวกเขานั้นจะได้รับค่าตัวในการย้ายทีมในครั้งนี้ที่สมเหตุสมผลและจากการที่เมสันเมาท์ตกเป็นข่าวว่ากำลังมีโอกาสย้ายไปค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็ทำให้ณตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ตัดสินใจแน่นอนแล้วว่าจะเริ่มต้นกลับมาเจรจาที่จริงจังอีกครั้งสำหรับดีลการย้ายทีมของโรมิโอลาเวียในครั้งนี้โดยนิโจนยังกล่าวต่อไปว่าในตอนนี้ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังเตรียมที่จะเปลี่ยนหน้าตาแผงกองกลางของพวกเขาไปอีกเล็กน้อยโดยมองว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไรอันสกาเฟนแบร์กและโรมิโอลาเวียอาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับแผงกองกลางของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าแต่สำหรับณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นยังไม่ได้มีการเจรจาใดๆกับตัวของนักเตะรายนี้หรือแม้แต่ทางด้านสโมสรเซาท์แฮมป์ตันต้นสังกัดของนักเตะรายนี้ดังนั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนออย่างจริงจังกับดีลการย้ายทีมของโรมิโอลาเวียในทันทีเมื่อตลาดหน้าร้อนเปิดทำการนะครับ เซาเกตอธิบายถึงเหตุผลเรียกเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กลับคืนสู่ทีมชาติอังกฤษอีกครั้งเพราะต้องการให้เล่นในตำแหน่งกองกลางหลังจากที่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นนะครับทางด้านของเกเรต เซาเกตได้มีการประกาศรายชื่อนักเตะ 25 ขุนพลทีมชาติอังกฤษที่เตรียมทำศึกฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกกับทางด้านของมอลตาและมาซิโดเนียเหนือรวมไปถึงการประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติอังกฤษชุดอยู่ 21 ปีออกมาอย่างเป็นทางการอีกด้วยโดยเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับและจอร์แดนเฮนสันของลิเวอร์พูลนั้นมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ในขณะที่นักเตะอย่างเคอร์ติสโจนส์และฮาวิเอเลียตนั้นก็มีรายชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดอยู่ 21 ปีนะครับ โดยหลังจากมีการประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติอังกฤษชุดลุยรอบคัดเลือกฟุตบอลยูโร 2024 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นทางด้านของเกเรต เซาเกตก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างต่อเนื่องในทันทีถึงเหตุผลที่ว่าทำไมตัวของเขานั้นถึงได้ตัดสินใจเรียกตัวเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กลับคืนสู่ทีมชาติอังกฤษอีกครั้งท่ามกลางความสงสัยว่าในเกมรอบคัดเลือกกับมอลตาและมาซิโดเนียเหนือในครั้งนี้นั้นทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จะได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามหรือไม่รวมไปถึงทางด้านของจอร์แดนแฮนเดอร์สันที่ใครๆต่างก็รู้ดีว่ากองกลางกัปตันทีมลิเวอร์พูลรายนี้กำลังมีปัญหาเรื่องความฟิตจนไม่สามารถลงสนามให้กับลิเวอร์พูลได้มากนักในช่วงระยะเวลาหลังๆ โดยทางด้านเกเรต เซาเกตยืนยันว่าเหตุผลที่เขาเรียกเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กลับคืนสู่ทีมชาติอังกฤษอีกครั้งในครั้งนี้ก็เพราะว่าตัวของเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติอังกฤษมาโดยตลอดแต่ในช่วงระยะเวลาหลังๆที่ตัวของเขานั้นหลุดออกจากทีมชาติอังกฤษไปบางนัดนั้นสาเหตุมาจากฟอร์มการเล่นของผู้เล่นที่ตกลงไปอย่างเห็นได้ชัดซึ่งเรื่องนี้ใครๆต่างก็รู้ดีและเป็นสิ่งที่เห็นเห็นกันอยู่แต่สำหรับตอนนี้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับกลับมาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งและผมก็คิดเรื่องที่จะให้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ลงเล่นในตำแหน่งกองกลางมาเป็นระยะเวลานานแล้วและก็เคยให้เขาเล่นในตำแหน่งนี้ในนามทีมชาติอังกฤษมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นเขามีเวลาทดสอบในสนามน้อยจนเกินไป ผมดีใจมากที่ลิเวอร์พูลได้นำแผนของผมไปต่อยอดจนประสบความสำเร็จและบทบาทของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กับทีมชาติอังกฤษในครั้งนี้จะแตกต่างจากที่ผ่านมาเล็กน้อยและผมอาจจะใช้เขาลงสนามในฐานะตำแหน่งตัวรุกตั้งแต่แรกไปเลย ผมเข้าไปดูผลงานของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ในตำแหน่งกองกลางกับลิเวอร์พูลมาแล้วตั้งหลายครั้งก็ยืนพื้นที่ในตำแหน่งกองกลางได้ดีมากและลูกส่งบอลของเขานั้นก็อันตรายดังนั้นเขาจึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจของทีมชาติอังกฤษในตอนนี้แต่ถึงนั้นตัวของผมก็ยังคงไม่สามารถการันตีได้ว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงหรือไม่และจะมีเวลาในสนามมากน้อยแค่ไหนแต่สิ่งที่ผมยืนยันได้ก็คือเมื่อผมเรียกเขาติดทีมชาติมาแล้วผมก็ต้องใช้งานเขาแกเรต เซาเกตกล่าวทิ้งท้าย Here we go ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันลิเวอร์พูลกับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ใกล้ที่จะใช้คำว่า Here we go ได้แล้วในเร็วๆนี้มันไม่เป็นความจริงแต่ยังไงที่บอกว่าหากอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ตัดสินใจย้ายออกจากทีมไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเขาจะย้ายไปยังสโมสรที่ได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพียงเท่านั้นนั่นคือไม่เป็นความจริงตอนนี้ข้อตกลงสิ่งต่างๆเงื่อนไขส่วนตัวของแม็กอลิสเตอร์กับสโมสรลิเวอร์พูลนั้นเกิน 80% ไปแล้วเหลือแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นก็จะเรียบร้อยในที่สุดและอีกไม่นานเราก็พร้อมที่จะใช้คำว่าสำหรับ Here we go กันแล้วล่ะส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ได้อยู่ในการแข่งขันเพื่อแย่งชิงตัวอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์และเชลซีเองพวกเขาก็มีเป้าหมายที่เสริมทัพสำคัญในตำแหน่งกองกลางอีกด้วยก็ใช้คำว่า Here we go ได้เลยนะครับรอชูเสื้อนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้นะครับแฟนๆก็สั่งไปซื้อเสื้อลิเวอร์พูลแล้วก็สกรีนคำว่าแม็กอลิสเตอร์แล้วนะครับแล้วก็สวมเบอร์ 10 ด้วยยังเงิบนะครับพ่อแม่พี่น้องลุ้นกันต่อไปนะฮะ 80-90% แล้วนะครับใกล้แล้วนะครับเดือนหน้านี่น่าจะปิดดีลชูเสื้อ Here we go ของจริง 200 ชิ้นส่องของขวัญเฟอร์มิโนมอบให้สตาฟลิเวอร์พูลก่อนย้าย ของขวัญแทนใจ โรเบโตเฟอร์มิโนนะครับดาวยิงทีมลิเวอร์พูลแสดงความมีน้ำใจด้วยการมอบกล่องของขวัญ 200 ชิ้นให้กับสตาฟทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลก่อนที่จะอำลาทีมแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ เฟอร์มิโนประกาศย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลครับอย่างแน่นอนแล้วหลังจบซีซั่นนี้เนื่องจากไม่มีการต่อสัญญาใหม่โดยดาวเตะสำหรับบราซิลรับใช้ทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราทั้งหมด 8 ปีนับตั้งแต่ย้ายมาจากฮอฟเฟนไฮม์ทีมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อปี 2025 ขณะเดียวกันเฟอร์มิโนก็ได้ลงเล่นเกมสังกาที่แอนฟิลด์ไปแล้วนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งเขาก็ลงเล่นเป็นตัวสำรองและสอยตะข่ายตีเสมอแอสตันวิลล่า 1-1 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากนั้นในวันอาทิตย์นะครับลิเวอร์พูลได้จัดพิธีอำลาเฟอร์มิโนเป็นการภายในที่แอนฟิลด์เรียบร้อยแล้วและเชื่อว่าเขาจะได้ลงเล่นให้กับทีมเป็นเกมสุดท้ายในแมตช์ปิดซีซั่นที่จะบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันในวันอาทิตย์นี้อย่างแน่นอนโดยถึงขั้นขณะนี้เจ้าตัวก็มีผลงานลงเล่นกับสโมสรแห่งเมอร์ซีไซด์รวมทุกรายการทั้งหมด 361 นัดยิงไปได้ทั้งหมด 110 ประตูบวกกับแอสซิสต์อีก 79 ลูกนะฮะกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมนะครับมีการเปิดเผยคลิปที่ดาวเตะในวัย 31 ปีเฟอร์มิโนมอบกล่องของขวัญให้กับทีมงานสตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลตลอดจนเพื่อนร่วมทีมและครอบครัวจำนวน 200 กล่องเพื่อแสดงความขอบคุณก่อนย้ายสโมสรด้วยกล่องดังกล่าวประกอบไปด้วยเสื้อทีมหงส์แดงหมายเลข 9 ที่มีลายเซ็นของเขาและมีคำบรรยายว่าซีซิจอบริเวณคอปกเสื้ออันเป็นเพลงเชียร์ของเขาที่แฟนบอลมักตะโกนร้อง ตลอดจนน้ำหอมขวดหนึ่งรวมทั้งข้อความขอบคุณสำหรับการเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้ทั้งนี้นะครับเมื่อซัมเมอร์ก่อนซาดิโอมาเน่ดาวเตะทีมชาติเซเนกัลก็มอบกล่องช็อกโกแลตและโน้ตขอบคุณกับสมาชิกสตาฟทีมงานลิเวอร์พูลมาแล้วเช่นเดียวกันก่อนหันไปค้าแข่งกับไบเยิร์นมิวนิกนะครับ เหลือกิฟจัดให้อีกข่าวลิเวอร์พูลสบโอกาสหวนล่าตัวเอ็มบัปเป้ โอกาสของหงส์แดง เหลือกิฟสื่อเมืองน้ำหอมประโคมข่าวอีกชิ้นนะครับของทีมปารีสแซงต์แชร์แมงโดยบ่งชี้ว่าพวกเขามีโอกาสเสียคิเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าคนสำคัญในช่วงสมัยขณะที่ลิเวอร์พูลนะครับก็หวนกลับมาทาบทามสตาร์ดังทีมชาติฝรั่งเศสอีกครั้ง เหลือกิฟนะครับเพิ่งรายงานข่าวใหญ่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจดึงเนย์ม่าร์ดาวเตะทีมชาติบราซิลของเปแอสเชไปร่วมค่ายเมื่อวันก่อนและล่าสุดเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมพวกเขาระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะกลับมาเดินเกมดึงคิเลียนเอ็มบัปเป้ไปเสริมทัพเนื่องจากกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสจะเป็นอิสระหลังจบฤดูกาลหน้าจึงทำให้เศรษฐีเมืองน้ำหอมไม่คิดเสียเข้าไปโดยไม่ได้รับค่าตอบแทน ต่อประเด็นการต่อสัญญาของเอ็มบัปเป้กับเปแอสเช เลกิปอ้างว่าแม้จะมีการเสนอข่าวในตอนแรกว่ายอดดาวยิงลงน้ำหมึกกับสโมสร 3 ปีก่อนเริ่มซีซั่น 2022 ถึง 2023 แต่ความจริงแล้วสื่อดังกล่าวแจกแจงว่าเขาลงน้ำหมึกแค่ 2 ปี โดยมีออปชั่นต่อสัญญาอีกปี ซึ่งถึงขณะนี้เจ้าของนิกเนมนินจาเต่าไม่หวังใช้ออปชั่นดังกล่าว จึงนั่นหมายความว่าเขาจะเป็นอิสระหลังจบซีซั่นหน้า ทั้งนี้ทั้งนั้นแม้เรอัลมาดริดจะเป็นอีกทีมที่สนใจคว้าตัวคีลิยัน เอ็มบัปเป้และเคยเสนอเงินก้อนโตราว 154 ล้านปอนด์ หรือตีเป็นเงินไทย 6,777 ล้านบาท ขอซื้อเอ็มบัปเป้ในปี 2021 แต่เปแอสเชบอกปัดก่อนกล่อมสตาร์ผิวสีต่อสัญญาฉบับใหม่ได้ แต่เลกิปเปิดเผยว่าราชันชุดขาวไม่คิดทุ่มเงินล่าเป้าหมายคนสำคัญเป็นซ้ำสองแล้ว และพร้อมรอฉุดเขามาร่วมทีมแบบฟรีๆหลังจบซีซั่นหน้า ซึ่งส่งผลให้เจอเก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลซึ่งชื่นชอบฝีเท้าของพ่อค้าแข้งเฟรนช์แมนสบโอกาสทาบทามเขาในช่วงซัมเมอร์นี้โดยสื่อเมืองน้ำหอมเปิดเผยว่าหงแดงเคยพยายามดึงตัวเอ็มบัปเป้มาร่วมชายคาในถิ่นแอนฟิลด์แล้ว แต่ติดปัญหาจ่ายค่าแรงก้อนโตให้กับกองหน้าในวัย 24 ปีไม่ไหว เนื่องจากเขามีเรทราคาค่าแรงสูงถึงเดือนละ 6 ล้านยูโร ราว 225 ล้านบาท ซึ่งมากกว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรลิเวอร์พูลไปเมื่อซัมเมอร์ก่อนถึง 5 เท่า อย่างไรก็ดีก่อนที่ย้ายจากโมนาโกมาร่วมทีมเปแอสเชในปี 2017 เอ็มบัปเป้เคยเจรจากับเรดเมเชียนลิเวอร์พูลของพวกเรามาแล้ว เนื่องจากคุณแม่ของเขาโปรดปรานทีมลูกหนังจากเมอร์ซีไซด์ เราคุยกันนิดหน่อยไม่ได้มากมายอะไร ผมคุยกับลิเวอร์พูลเพราะพวกเขาเป็นสโมสรโปรดของแม่ผม แม่ของผมรักลิเวอร์พูลผมไม่รู้ว่าทำไมคุณต้องไปถามท่าน เอ็มบัปเป้เคยเอ่ยกับเดลี่เทเลกราฟ พวกเขาเป็นทีมที่ดี เราพบกันเมื่อ 5 ปีก่อน ผมได้พบกับพวกเขาตอนที่ผมอยู่กับโมนาโก พวกเขาเป็นสโมสรใหญ่ แน่นอนว่าเรอัลมาดริดกับเปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์แมงสนใจผมเช่นเดียวกัน ทีมลูกรัก เจอร์เก้นคล็อปชูเฟอร์มิโนมันสมองขั้นเทพ เจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลออกโรงชมโรเบโตเฟอร์มิโนว่าเป็นคนที่ฉลาดในเรื่องที่เกี่ยวกับฟุตบอลมากๆ พร้อมบอกว่านี่เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เฟอร์มิโนเป็นเหมือนในทุกวันนี้ได้ เฟอร์มิโนนะครับประกาศไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าจะบอกลาลิเวอร์พูลแบบไร้ค่าตัวในตอนหมดสัญญากันในช่วงซัมเมอร์นี้ ภายหลังเล่นให้กับทีมหงส์แดงตั้งแต่ปี 2015 ซึ่งแข้งในวัย 31 ปีก็ถือเป็นแข้งขวัญใจของคนในทีมและเหล่าสาวกเดอะค็อปแฟนบอลจากการที่เป็นคนเหมือนผู้ปิดทองหลังพระ จนทำให้ทีมได้แชมป์หลายรายการ แต่นี้ล่าสุดในทีมลิเวอร์พูลจะงานปาร์ตี้อำลาให้กับเฟอร์มิโนในช่วงหนึ่ง เจอร์เก้นคล็อปได้ขึ้นเวทีแล้วพูดถึงดาวเตะเลือดตำบับบราซิลว่านายเป็นคนที่มีความฉลาดในด้านฟุตบอลมากๆ ในการซ้อมนะนายเป็นคนแรกที่จะเข้าใจว่าต้องซ้อมแบบไหน มันเหมือนกับว่าพอเห็นแค่ครั้งเดียวนายก็จะมีความคิดว่า โอเคผมรู้แล้วล่ะ มันเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆมันทำให้นายเป็นนักเตะอย่างที่เป็นไปอย่างทุกวันนี้แน่นอนว่านายมีเทคนิคที่ดีแต่มันสมองในการเล่นฟุตบอลของนายก็น่าทึ่งเหมือนกันทุกอย่างมันดีไปหมดและมันก็ทำให้นายเป็นนักเตะอย่างในทุกวันนี้ แม็กอลิสเตอร์สั่งลาแฟนบอลไบรตันหลังจบเกมของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่เสมอกับแมนซิตี้ 1-1 ที่เพิ่งจบลงไปเมื่อสักครู่นี้ในขณะที่ผู้เล่นไบรตันเดินขอบคุณแฟนๆของพวกเขาในสนามอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ดูเหมือนว่าเขาจะกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่หลังจากที่เดินไปขอบคุณแฟนๆและอำลาแฟนบอลในบ้านเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากจบเกมนี้ก็เรียกได้ว่าร้องไห้ก็เพื่ออำลานะครับแต่ในภาพนะครับเป๊ป กัวร์ดิโอล่ามาเหมือนจะมาทำอะไรสักอย่างนะครับไม่ใช่มาเกลี้ยกล่อมนะฮะหรือมาให้กำลังใจก็ไม่รู้นะฮะแต่ยังไงแล้วแม็กอลิสเตอร์เลือกลิเวอร์พูลนะครับใกล้จะปิดดีลกันแล้ว โอริกี้ยังหอม2ทีมในพรีเมียร์ลีกส่วนขวาตัวเอซีมิลานพร้อมขายดิวอโอริกี้แล้วนะครับกองหน้าดาวดับในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมี2สโมสรจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่กำลังให้ความสนใจกองหน้าชาวเบลเยียมในวัย 28 ปีนะครับย้ายมายังพลพรรครอสโซซินี่แบบไร้ค่าตัวช่วงซัมเมอร์ที่แล้วและหมดสัญญากับลิเวอร์พูลโดยทำข้อตกลงกับปีศาจแดงดำเอซีมิลาน 4 ปีน่าเสียดายสำหรับโอกี้และเอซีมิลานครับเมื่อสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปตามแผนในฤดูกาลนี้ โดยกองหน้าดาวดังรายนี้ยิงไปเพียงแค่ 2 ลูกจาก 35 นัดรวมทุกรายการซึ่งสร้างความผิดหวังให้แก่แฟนบอลเอซีมิลานและสโมสรเป็นอย่างมาก ตามการรายงานจากตุโต้เมกโตนะครับเปิดเผยว่าเอซีมิลานหวังที่จะขายโอริกี้ที่เซ็นสัญญามาฟรีเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วออกไปโดยมีแอสตันวิลล่าและเวสต์แฮมยูไนเต็ดต่างให้ความสนใจในตัวเขาและมีการเปิดโต๊ะเจรจากับตัวแทนของโอริกี้ไปแล้วซึ่งบ่งชี้ถึงการย้ายทีมที่เป็นไปได้ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าบางสโมสรในลีกตุรกีที่ไม่ได้ระบุชื่อก็จับตาถึงสถานการณ์การคว้าตัวโอริกี้เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ